เข้าใจบ่นี่ปู่ย่างแหม หนูเมียอยู่
เออเบิ่งรถคันนี้สิไม่ได้มัน
รถคันนี้บ่
ปูสิขี่คันนี้บ่
แม่นบ่ ของเจ๊แตงโมเด้คันนี้
กลัวมันห่างไหม
บ่ว่ามันห่างกู
เลือกกลับ
แม่นบ่บ่อยากกลับเตี่ย
ให้ปูเลือกรถเลือกรถนี่จ้ะปูสิปูสินั่งรถคันใด
เตี่ย เรียกรถให้แด่สิขี่คันใดเมียน่ะ
จ้า ลูกสิเอาไปไว้กอไผ่คือเก่า
ย่าง นี้เบิ่งดูเบิ่งดูเอก
เราบ่กลับ
หนูบ่บ่ยอมนี่บ่ยอมเมียเลยเลย เอาเฮ็ดได้บ่ยอมไปเอา
สิเข้าบ้านคือเก่าเด่น
เอาสิไปรถนะนะไปเฮ็ดนะเออเอาเอาสิขึ้นรถนั่งก็เอา
รถเสียเอกว่ะสีชมพูอะ
รถเสี่ยเอกอีกแล้ว
อย่าว่าเด้อ
เอาเอารถรถเอกสิ
รถผม
แม่น
รถเอกตัวนี้
เอาบ่สิขี่คันนี้สิบัดนี้
<laughs>
เป็นรถสี่หนึ่งสี่สิบัด
ส่วนกับรถคันนี้
อืมเอา
โอ้ยสิเข้าบ้านคือ
โอ้บ่
สิเข้าบ้าน
เก่า
ยอมบ่ยอมเมีย
ไปนิมนต์มาใหม่ปูมาเลือกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าให้เราอันนั้นก่อน
ต้องให้เราสีดวงตา
นั่นเลานั่งแล้ว <laughs>
ตื่นพอยังน้อย เฮ็ดได้ก็บ่ยอมเมียบ้านบ่า
แล้วมาแล้วสิกลับวันที่สิบห้า
อามาสิขึ้นล้ออยู่ที่พูดเลยนะ หรือจังได
รอเดียวนี่บ่ปู
มันมีล้อเดียวเด้ปู่ล้อเดียวเด้น่ะ
โอ้ ตัวสิฮอดวัด
สิขี่คันนี้
คันสีส้มๆอันนี้เลขบ่ล่ะอยู่ในคันสีส้มๆปู
เดี๋ยวมันย่างมา
ย่างเพิ่นก็ตื่น
ปู ปูจ๋า ไปเลือกรถให้ลูกแน่ อันคันใดเดี๋ยวลูกสิเอาปูไปไว้กอไผ่คือเก่า ว่าไหนปูกลับก็ได้ จ้าไปเลือกรถ เลือกรถปู คุณนะจ้าคันใดปูมัก คันนี้ โอ้ก็มันบ่มีเลขไงปู
บ่มีเลขปู
มีล้อเดียวลูกก็สิ
นั่นนะ
ส่วนลูกสิอยู่ฮอด
เอกมันมาสิย่างกับเพื่อนสิย่างกับพี่ด้วย
เสียจะบอกเอง
มันมาสิย่างกับเพื่อนเนี่ย
ปูปูน่ะแต่ปูรถตั้งหลายคันปู
อวยหนามาทางพี่อวยหนามาทางพี่อวยมาทางพี่ย้ำมาย้ำมาปูย้ำมาอวยมาอวยมา
ปู ปู จ้า ปูเดี๋ยวลูกสิเอาปูไป ปูไปไปเลือกรถให้ลูกก่อนจ้าปู
เขาอวยมาอีหลีมึงด้วย
จ้า
โอ้กลับมาอีหลีเอาเอา
นั่นล่ะ ปูปูเอาคันงามๆเลยปูปูสิขี่คันใด
เอาเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอาสิขี่คันใดเรียกเอา
ปูปูสิขี่คันใดเลือก
เลขตัวใดมันสิออกอะนะ
เดี๋ยวสิเอาไปไว้กอไผ่คือเก่าวันนี้จ้าปู
อ้าคือรู้เรื่องให้ยายแตงโมมึงด้วย ย่างกลับคืนเองเลยบ่า เอาเรียกรถเอาคันใดปูคันใด
ให้ลูกมันมันเด้อจ้ะปู่นี่ใกล้สิออกแล้วจักหน่อยนี่
เออมีมอเตอร์ไซค์มี รถใหญ่แล้วแต่ขี่ขี่เบนซ์ก็ไปอยู่ใต้ท้องรถเบนซ์ก็ได้
แต่ความมันมีเลขปูว่าจังอยู่
อืม
สิขี่คันใด
อืม คุณมาบอกวับวับอยู่
น่าเบื่อเนี่ยดีเนาะ
มันหลายขั้นโพด
ปูสิกลับอยู่
บอเราเลือกเอง
สิอยากกลับบ่ปู ฮะ บ่อยากกลับเดี๋ยว เดี๋ยวจังมาใหม่ ปูว่าจังมาใหม่วันที่หลังวันที่
ลังเลขออก
หลังเลขออกหลังเลขออกวันที่สิบหกเด้อปูเด้อ แต่ว่าก่อนปูสิไปให้สู้ให้มานลูกหลาน ให้ปูไป
อืมหันหน้า
โอ้ยอยาก
พออยู่มาว่า วันที่สิบห้า ว่ากลับวันกลับวันที่สิบห้า
มามาปูมาเรียกรถให้ได้เร็วๆยางมาทางรถใหญ่เผื่อมีเลขจักตัวบ่ปูรูดคันรูเลี้ยงปูยางมา ยางมาเร็ว ยางมาให้ลูกให้หลาน
นิมนต์จะพูนิมนต์
ให้หลานได้เด้อ ก่อนสิกลับก็ได้ มาปูมา
สิกลับเสื้อเลยบัดนี้ โอ้ยอยาก โอ้เลี้ยวหาโอ้บ้านเลขที่บ่ปู
แม่ยังล่ะปู บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์แม่นบ่ปู แม่นบ่คันแม่นยางเด้อปู ปู แม่นบ่ห้าเจ็ดศูนย์ คันแม่นยางโซ่งามๆเร็วๆยางโซ่งามๆเร็วๆปูเร็วๆ
แม่ต้องมาเสียวไปไว้กอไผ่หลวดลูกไปเร็วพันว่า
อืม อืม สิเรียกรถให้บ่
เราบ่อยากกลับ
อยากไปอยู่กอไผ่คือเก่าติปูเตี่ย เตี่ยอยากไปอยู่กอไผ่แม่นบ่
นั่นไม่ว่า ไม่ว่า ไม่อยาก
เออเอาเรียกรถก่อนเรียกรถให้ก่อนเรียกรถสิออกคันใดเอา
เร็ว
ดับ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 คนยางอยู่
อืม
เอาขั้นแดงๆนี่ปูหัวตะมาหอด
อืมเอาไปเรียกรถให้ได้ปูไปไปไปเอื้อนมา
มันหารถบ่
โอ้แล้วขาโดดติดไอ้จอดนั่นละ
นี่ค่ะรถคันนี้จอดนี่ละให้ให้เพิ่นเรียกรถที่ ครับปู
หกศูนย์ก็ได้ปู
เออไปขึ้นแล้วไปให้ปูแล้วไปนั่นให้ ไปเรียกรถให้ได้ไป เอาจังสี่บ่ปู ไปเรียกรถให้ได้ไป ขั้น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 ถือมือนี่นะเอาปูไว้ขอไผ่อีกมือนึงโอเคบ่
อืมบาทนี่
โอเคบ่
นี่ขอตัวร่องให้ได้ปู
ได้บ่ล่ะปู เออขั้นใดไปย่างไป เร็วย่างไป ขั้นสิให้อีหลีไปหันอยากอยู่อีหลีไปอยู่คืนนึงไป ไป สิย่างไปทางใดล่ะบัดคือเหลียวเบิ่งแต่หม้องเก่าไปย่างไปไป
นั่นกลับขึ้นแล้ว
เออก็สิให้อยู่อยู่แต่ว่าบอกเลขก่อน
เรา
กลับไปอีกแล้ว
เราสิยาวขึ้นว่าขั้นเก่าอีกดิ
โอ้ เอาวนขั้นใด
เอาออกได้ไหมแต่หม้อ
เออสิตำกล้องเลยบัดนี้เอาขั้นใดขั้นใดปูหัวเป็ดขี้อ้วนเลยล่ะ
นั่นนั่นกระเป๋านั่นน่ะกระเป๋าเอาบนกระเป๋า เอาขั้นสีสวมอีกปู
บ่แล้วเราสิกลับไปก่อไฟคือกัน
โอ้ยเอก
เอาเขียนไว้เขียนไว้ขั้นสีสมนะ
เอกยังว่าเอก
ให้มันมีเลขวัตถุพัน
เอาเอาเล่ามากก่อนเท่านั้นนะ
เออเอามาก่อนเอามาตั้งที่
แม่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวป
อยู่ละรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยเท่ากันไป
เอาสิโต๊ะกันเนี่ย
ใหญ่แล้ว
อยากอยากให้เอาข้ามเบิ่ง
เอาค่ะ
เอาเอาลุกลุกเอาเอา กลับมาคือเก่าเอาวันนี้เอาใส่รถคันไหนเนาะบาท
อย่าเอาข้างนู้นไป
เอาคันมีป้ายเด้อปู่เอ้ย เอาหัวไปส้นให้ได้ไป เป็นยังคือจังต้องย่างกับคุณจะว่าเด้อบัตรเลขที่
ให้มันได้ก็บ่เอาเดือน
แล้วส่วนรถผมบ่เด้หนึ่งสี่
อ่ามันโกข้อมัน
นั่นเองก็เลี้ยวบังเจ้าแล้วอะ
ได้ยินว่าละปู่เว้ากันอยู่นี่
เดี๋ยวรถไอ้ยิ้มรถเฮาสี่หนึ่งคือกันหมด
เอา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 
งาน
นั่น
เอา
สิไปไส
ขึ้นรถเลยปู สิคุ้มไปบ้านได้ยังค่ะ
เขาที่บ้านเขาบ้าน
ย่างไกลบ่ได้เมื่อย
ปูเลือกรถ
บ่เลีย
มองไปทางบ้าน
เออแสดงว่าบ้านเลขที่แล้วไป
คือออกเลยบ้านเลขที่
อืม
เอาสิปู่ไปตกลงกันไปบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์แม่นบ่ เอาคันออกห้าเจ็ดศูนย์นี่เดีสิบ่ทันเอาไปว่า เนาะอายุปลาภัยก่อนโอเคบ่
ย่างย่างเข้าบ้านย่างเข้าบ้านอยู่ปู
ไปคันแม่นคันแม่นบ้านเลขที่อีหลีย่างเข้าบ้าน
อาจจะแม่นหาเจ็ดศูนย์
เอ้าบอกกูยางมาด้วย
เลย เออย่างเข้าบ้านเลยคันแม่นห้าเจ็ดศูนย์อีหลี เออให้ได้เด้อมื้อเด้อ
ย่างเข้าบ้าน แม่นปู
ของขายแล้ว
เรียนไปก็ไปแม่นบ่ปู่
ยังกิน
แม่นบ่
มันมีแบบ
อืมเอาคันแม่นบ้านเลขที่ย่างเข้าบ้านเลยค่ะ คันมันออกเร็วๆนี่มื้อนี้ลูกหลานก็สิได้อันนั่น เออลูกหลานก็สิบ่ทันหาไปส่ง เข้าใจบ่ปู่เนี่ย
ค่ะ
เออให้มันออกห้าเจ็ดศูนย์ไปบ้านเลขที่ไป
อันนั้นเพื่อนมาแล้ว
เอา เจ็ดศูนย์ก็ได้
อย่าง
อันนั้นเป็นที่พี่สาว
เออย่างเข้าบ้านคันจั่งซั้นก็เรียกรถ
เอาอันนั้นนะ
คันนั้นก็แม่นอยู่รถ เข้าใจบ่นี่ปู่ย่างแหม คือเมียอยู่
เป็นรถหกเห็นแล้ว
เออเพิ่นเราก็หนีเก็บไปได้
รถคันนี้บ่
ปูสิขี่ข้างนี้บ่
แม่นบ่
รถไหนปู
ของเจ๊แตงโมเด้คันนี้
กลัวมันห่างไหม
ปู่ว่ามันห่างกูสิขี่บ่เลาว่า อาปู่คันสิขี่ก็ย่างมา
เบรกก็บ่ค่อยอยู่เลยปูรถคันนี้
เบรกบ่ค่อยอยู่
หัวสัก
ขี่ไปหัวซัก
เลาก็บ่ย้านคนเนาะเลาก็เหลียวเบิ่งไปไปปู่คันแม่นเลขบ้านก็ย่าง ไป
เพิ่นย่างมาบ่ว่า
เออไปแม่นบ่แม่นเลขบ้านบ่
เออเพิ่นนั่นเอาเพิ่นมาแต่พุ่นล่ะ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ว่ามันย่างเข้ามา
แม่นอยู่ติปู่แม่นอยู่ติ เอาคันแม่นก็ย่างไปไปไปย่างไป เอา
หันว่าหันแมนหันว่าให้อยู่น่ะอยู่
อืมไปย่างย่างเข้าบ้านเลยไป
เออ
ย่างเข้าบ้านซะไป บ่ทันอยากกลับก็ออกหาเจ็ดศูนย์ล่ะ
จะอยู่หมองเก่าก็ไปไปยัง
เออลูกหลานก็เสียอยู่อีกไป
ไป ไปเข้าไปเข้าหน้าบ้านเนี่ยมันแล้วแต่ปูห้าเจ็ดศูนย์รถไป
เออ
เออแม่นเอาไปได้หน้าบ้านเลยปูไป
เออไปเข้าหน้าบ้าน เออ เข้าหัวแล้วหลังบ้าน
เออนั่นมันสิเป็นบ้านเลขที่นี่แหละ
หลังบ้าน
แต่ว่าเราวนหน้าวนหลังนี่นี่
จังไดก็บ่ยอมกลับ จังไดก็บ่ยอมกลับบ่เบิ่งได้บ่สิเลี้ยวไว้
เจ็ดศูนย์ออกแต่เช้านะเอาหลังบ้านเนาะแม่เนาะ
ไป
เขาเลี้ยวอีหลี
ไปหันแม่นกับเขาไป
โอ้ยบ่รู้เอาเราไปไว้ฝุ่นเราออกมาที่เก่า
คันบ่แม่น คันบ่แม่นก็กลับคืนคันแม่นก็เข้าไปปู่ คันแม่นบ้านเลขที่อีหลีไป
ปูรถท่านสวมยังว่ามีเด็กปู มีล้อเดียว
เขียนเลขไว้ตัว ถึงว่าไปอาบของเพิ่น
แต่เห็นว่าเราเลี้ยวค่ะ
สิกลับบ่
โอ้ผู้ที่นั่งรถนี่บ่ลูกสิขี่ให้ขี่จักล้อ เดี๋ยวลูกสิขี่เข้าหน้าบ้านนะเอาเรามาขึ้นนี่ลูกสิอยู่พาเราขี่เข้าหน้าบ้าน
ปู่ แม่นเจ็ดเก้าบ่ปู่
นี่เราสิ
ฮะสายาปู่สายาปู่เฒ่าเก้าเกตแล้วว่ามันแม่นบ่ แม่นบ่ เอาคันแม่นย่างย่างไป แม่นบ่ปู่แม่นบ่สายาปู่เก้าเกตบ่ เอาย่างโซ่ย่างโซ่ ไปแม่เลี่ยๆเลี่ยๆหนีแม่
ดินเรียก
เลี่ยๆไปแม่ไปเดี๋ยวนี้
ฉายาปู
อืม
ฉายาปูเจ็ดจังก็
สายาปู่เฒ่าเก้าเกต เราตั้งมื้อเช้านี่ปู่ตาว่า แม่นบ่ปู่ แม่นบ่ แม่นตอดเงางอกๆ
แล้วกำลังเลี้ยววนเยอะเลี้ยวไหน
แม่นคือแม่นบ้านเลขที่เด้อนี่บ้านเลขที่คือเจ็ดเก้าปู่
เรียนฉายาใหม่บ่ปู
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้คันแม่นเจ็ดเก้าย่างกลับคืนมาพี่ปู่ ย่างมาพี่คันแม่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ให้กลับคืนมาพี่ เอาคันแม่นบ้านเลขที่ให้ย่างเข้าบ้านเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวเรากำลังกำลังเรียอยู่
หาปู่พินิจพิจารณาบัดนี้เอา
ยา
เออ
แม่
เข้าบ้านเฉย
เห็นบ่เราคิดนั่นน่ะ
นั่นเราให้พนันกับเราอะ
อืม
นั่นเข้าบ้านเลยปู่เข้าบ้านเลยคันคันแน่จริงปู่
เดี๋ยวว่าแม่
อยู่หม้องเก่าอีกแล้ว
กำลังเบิ่งกำลัง
เออ
คันแม่บอกว่าแม่ให้เลือก
เบิ่งทางอยู่โอ้เนาะให้เลือก
สิไปส่งแล้วบ่ไป
หมายเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับผม
เออคันว่าบ้านเลขที่สิอยู่นี่
หันบ้านเลขที่อยู่นี่เลยสายาแสดงว่าสายาหาเจ็ดศูนย์ปู
ถ้าแม่ให้อยู่ก็สิไป
เออน่านไปอีกแล้วแต่เพิ่นจะว่าได้เขาได้บ้าน
เอารถผ่านได้บ่ล่ะ
เราข้ามได้บ่ ได้อยู่ดอก
เอาเอาเหล้าอวยหัวไปทั้งคุณล่อมือแล้วสิไปหมองเก่าบ่
เออฮะ
จมคำไปกัน
ปูเดี๋ยวลูกขออนุญาตเด้
เออฮะ
ออ่ะ
อวยไปหน้าบ้านมันเนาะ
เออฮะบัดนี้เราสิไปไสบัดนี้
ลองอวยไปหน้าบ้านมา
บ่ไว้สิล่ะเดี๋ยวเราสิย่างนี่ล่ะ
อืมให้เราย่างเอา
แล้วเลือกเอาเป็นที่ยังนี่
เรียกเอาบัดนี้มักแบบใด
นี่มันก็สิย่างเขาได้เหียนแม่ เหมือนแล้วยางเดียวมันเขาของแม่
เออมันออกเลขมันออกเก้าเจ็ดศูนย์นะ
เจ็ดศูนย์เนาะเราอยู่ไทยบ้านเนาะ
แม่นบ่ปู่แม่นแม่นห้าเจ็ดศูนย์บ่ปู่ หาแม่นก็ย่างต่อไปย่างต่อไปปู่คันแม่น
บ่บ่แม่นเราอยู่ว่า เนี่ยบ่แม่นเราทันได้ไปลาปู่อยู่หั่นบ่
อืมอันเราอยากลาเราก็สิย่างไปของเราเด้อปู่เพิ่นก็บอกแล้วอ่า
เรากำลังเลือกอยู่
โอ้ นั่นน่ะนะโอ้เรากลับของเราเองอือหือ
ไปบ้านไปบ้าน
อ้าวเขาได้บ้านบัดนี้บ้านเลขที่เรื่อยบ้านนี้ยายเออเออเออครับเอาเอาย่างเข้าไปในบ้านเลยปกติเพิ่นสิไปก่อไฟบ่รู้ไฟน้อย
งาม
เปิดไฟให้แน่เปิดไฟให้แน่
เข้าไปแล้วของในหอม
สิเข้าไปในห้องแน่นบ่ทันเปิดไฟอยู่
เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟก่อน
ปลั๊กไฟก็ต้องเสียบ
โอ้ปู่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเปิดไฟแป๊บนึง
นั่ง โอ้บ่ยอมเนี่ยสิมาคันบ้านเลขที่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์อีหลีซั่น
โอ้เราเข้ามาในบ้านเลยว่ะ
เออเขามาในบ้านหาหมาในเฮียน
ห้าเจ็ดศูนย์พี่น้องเอฟ ซีครับผม จัดไว้ด่วนครับรอบบ่ายนี้นะครับบ่แน่นะครับเนาะ
เฮียนมันหมาเอาไปลงก็ได้พูดเด้อหาเจ็ดศูนย์ก็ได้อ
สาธุสาธุสาธุ
ไปลงหาเจ็ด
เออ
รอบบ่าย
ศูนย์
ถ้าเราหาเจ็ดศูนย์บ่ได้กลับมื้อนี้
เด้อพี่น้อง ครับผมจัดด่วนครับผมเดี๋ยวบ่ทันครับผม